ถ้าอย่างในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับลูกเราในกรณีฉุกเฉินเนี่ยคุณจะต้องติดต่อใครอะไรอย่างเงี้ยถ้าติดต่อพ่อแม่ไม่ได้อ่ะแกต้องเขียนเนี่ยพี่เขียนให้แล้ว
อ๋อ แล้วพี่เขียนให้ยังเขียนอะไรยัง
เขียนให้แล้วว่าเออเนี่ย แกจะต้องติดต่อใครถ้าไม่ใช่แกเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่ name เนี่ยกูคงไม่ต้องบอกหรอกเนาะ
อ่า โอเค
name เนี่ย
name เออรู้ชื่อแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มันก็จะมี contact แบบ number อะไรอย่างเงี้ย tel ก็คือแบบเบอร์โทรอ่ะโอเค
number รู้
ใช่ไหมแล้วมันก็เขาก็จะถามว่าแบบภายในปีเนี้ย
อ่า
ลูกคุณอ่ะได้ฉีดวัคซีนอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ฉีดยังไม่ถึง3 ขวบ
ถ้ายังไม่ฉีดก็เขียนไปเพราะว่าพี่ก็จะเขียนว่าถ้าฉีดอ่ะเป็นวัคซีนประเภทไหนแต่ถ้ายังไม่ได้ฉีดก็แค่กาโนไปอีกอันนึงมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนในกรณีที่เจ้าหน้าที่อ่ะ ติดต่อเราไม่ได้เกิดสมมุติว่าลูกเราประสบอุบัติเหตุนู่นนี่ใช่ไหม
อืม
แล้วแกก็ต้องเหมือน อนุญาตให้เขาอะแบบเหมือนหนึ่งคือรักษาเบื้องต้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขียนไว้ให้แล้วไอ้ตรงเนี้ย
แล้วมัน อันนี้คือแค่ขีดถูกไหมแค่ขีดขีดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แค่ขีดขีดแกก็ติ๊กถูกไปเลยแกก็ติ๊กถูกไป
อ๋อ อ่าหนูกังวลตรงที่หนูต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันต้องเขียนบ้าง
อ๋อมันมีที่ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันจะมีแค่อันแรกนะ
ใช่ไหม
ที่แบบว่าแพ้อาหารที่แพ้ อันเนี้ยคือต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ข้อกังวลอื่นๆมีข้อกังวลอื่นๆหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันจะให้แกติ๊ก
อ๋อโอเค
อ่ะอย่างอ่ะมันจะมีเซตอาหารใช่ไหมเซตอาหารกลางวันเนี่ยเลือกว่าจะเอานมจืดหรือเอานมถั่วเหลืองอย่างเงี้ยแกก็ติ๊กเอาแค่อันใดอันหนึ่งมึงไม่ต้องไปติ๊กสองอันเข้าใจไหมเขา
เออ
ให้เลือกแค่อันเดียวมึงอย่าไปโลภมากเข้าใจไหม
เออ โอ้
มาตรงนี้ต่อ <laughs> แล้วก็
วัดพระยาสุเรนเขาวัดพระยาสุเรนเขาว่างหรือเปล่าวะโรงเรียนอ่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอามาเรียนวักก่อนมันลำบากกูมากตอนเนี้ยฮะจะให้ลูกเรียนอินเตอร์เนี่ยต้องมาลำบากข้างบ้านเนี่ยมันใช่เรื่องไหม
อ้าวก็มันอยู่ข้างบ้านทำไมเราก็ต้องใช้งานสิ
อ๋อต้องอย่างนั้นใช่ไหมเออต่อไป ข้อตกลงนโยบายอ่ะอันนี้เกี่ยวกับอาหารกลางวันนะ
อ่าอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ก็มันก็จะมีไอ้นี่แหละพวกอาหารกลางวันแกก็คงรู้ละมั้ง พวกเนี้ย มันก็เป็นเกี่ยวกับข้าง
เอกสาร อยู่กับหนูมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
จริงเหรอส่วนอันนี้เป็น
เปิดดู
อ่ะเห็นไหม ส่วนอันนี้เป็นแบบว่าใครที่จะไปรับลูกที่โรงเรียนได้ก็ให้ติดรูป
อ๋อ
อันนี้ตรงข้อมูลตรงนี้ก็คือเป็นชื่อของคนที่จะไปรับแล้วก็เขาก็จะถามว่า มีความเกี่ยวเนื่องมีความเกี่ยวพันอะไรกับเด็กก็คือแกก็ติ๊กไปว่าเป็นผู้ปกครองมันก็จะมีผู้ปกครอง มีญาติแล้วก็มีคนดูแล
อืม
parent แกก็ติ๊กไปช่องแรกทั้งสี่ช่องอ่ะเหมือนกันข้อมูลเหมือนกันอืม
ค่ะ โอเคพี่
อืม ส่วนอันนี้ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ พูดถึงเรื่องความปลอดภัยภายในโรงเรียนของเขาเขาก็จะบอกว่าเขามีกล้องวงจรปิดเท่าไรนู่นนี่ อะไรอย่างไงเออแล้วก็ มันก็จะแบบคือเอาเป็นว่าปลอดภัยอะ ใดๆก็คือ
อ่านแล้วก็
อะไรนะ security แบบคือเลิศอ่ะมีแบบ ก็จะมีกล้องตรงไหนตรงไหนบ้างกี่ตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แต่กล้องก็จะไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องน้ำเด็กนะอะไรประมาณนี้แหละ
ได้ อ่า
ใช่อ่ะส่วนอันนี้ก็ นั่นแหละก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ให้เราเซ็นอ่ะเซ็นตรงนี้นะมันจะมีให้เซ็นชื่อผู้ปกครองใช่ไหมพี่เขียนไปแล้วอ่านตัวหนังสือออกปะวะแล้วก็
อ่า ออก เป็นภาษา
อ่า
หอมเลยอ่ะ
เป็นภาษาของใช่แล้วตอนสมัยเขียนบทเนี่ยน้องที่ต้องมาลากลายมือฉันนี่ปวดหัวมากแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป็นแบบ parents or guardians of เนี่ยก็คือเห็นไหมตรงชื่อตรงนี้ให้เขียนชื่อวินนะ
อ่า
เออใช่ข้างบนอ่ะเขียนชื่อแกแต่ตรงนี้ให้เขียนชื่อวินเขียนไปแล้ว โอเค จบแค่นี้ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรมาถามได้
ได้พี่
ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไร ประมาณนั้นโอเค
โอเคพี่
ได้เดี๋ยวฝากไว้ให้แล้วกัน
ขอบคุณครับ
จ้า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 สวัสดีจ้า
อ่าฝากรอพอไว้เลย
โอเคโอเคจ้าสวัสดีจ้า